มาเรามาเจอรถลอยแล้วนะครับผมเราจะทำการลงไปแจกสติกเกอร์นะครับผมเฮ้ยอยู่ใส่วะ หยิบมาสัก ห้าหกแผ่น แจกสองแผ่น นานๆจะเจอแบบว่าเราก็ไม่ใช่จะจอดนะผม เอ้ย สวัสดีครับ ไปไหนครับพี่
ไปเลยครับ
ไปเลย สักคลิปแล้วกัน เรารอครับผม ลั่นแล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวพี่
ครับผมเดินทางปลอดภัยพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ลั่นเกิน แน่นเลยแน่นเลย